ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี .com นะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบเป็นผ้าคลุมลู่วิ่งไฟฟ้านะคะ MEGAMAX MT12 นะคะ ลู่วิ่งค่อนข้างตัวใหญ่เลยอันนี้นะคะ ก็คือลูกค้า ตั้งลู่วิ่งไว้ ด้านนอกนะคะ ในกลัวในเรื่องของพวกแมลงนะคะ มารบกวนแล้วก็ละอองฝน เลยเลือกเป็นตัวผ้าแบบ2ชั้นไปเลยนะคะ อย่างดีเลย ชายผ้าด้านล่างเราจะจำอย่างยืดให้อย่างนี้นะคะ งานเย็บแบบล้มตะเข็บ ลู่วิ่งค่อนข้างตัวใหญ่และสูง เรามีการต่อห่วงผ้าให้ด้วยนะคะอันนี้ ทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นเลย ต้องขอขอบคุณคุณปิยาพรมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สั่งซื้อเข้ามา งานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมลู่วิ่งไฟฟ้านะคะ งานสั่งตัดตรงรุ่นเน้นงานคุณภาพจัดส่งฟรีให้นะคะ DHL ก็ติดต่อเราก่อนได้นะคะ 0819183753 ค่ะ